สวัสดีค่ะ วันนี้มาทานลาบไก่งวงนะคะ เป็นร้านลาบไก่งวงที่อร่อยที่สุดในหนองบัวลำภูอีกร้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศของร้านเนาะ
อ้าว เปิดอยู่บ่
เปิดอยู่ค่ะพี่เพิ่นอยู่ทางในค่ะ
โต๊ะไหนเนาะครับ
ชิบ
โอ้คนละคน
คน
นั่งรอได้เนาะ ทั้งสองคนจังไหน เนาะขอฟังพวกผมเนาะ
บรรยากาศ ดูระยะเวลาเปิดนะคะเปิด
ลาบไปวะ ลาบไป ต้ม ทอดปีกไก่บ่อนที่ไหน
ทอดปีกไก่ก็มีทอดไก่ง่วงก็มี
ไปเราไปห้องจัดเลี้ยงกันนะคะ ห้องจัดเลี้ยงแล้วก็ห้องจัดเลี้ยง ชิบโอลูกฮอนบอพี่น้อย